เอาใหม่ลูกเอาใหม่ลูกอะ
อะ อา อิ
อี
อึ อือ
อุ
อุ
เขียนข้างล่างลูกอู
อู
เอ
เอ เอ
เอ แอ
แอ แอ
โอ
โอ โอ
อ
อ อ
อัว
อัว อัว
วออัววัวเอีย
เอีย
เอือ
เอือ เอือ
เออ
เออ เออ เออ
อันนี้พูดเองลูก มีกลมๆข้างบนเราเพิ่งอ่านเมื่อกี้นี้ลูกอัม
อัม ไอ ไอ เอและอาเป็นสระเอา
เก่งมาก
ลึลือลึลือ
ไม้
ไม้เอก
ไม้โท
ไม้ตรีเออ
ตรี
ไม้จักรวาไม้
ไม้ยมกลูก
ไม้ยมก
เช่นคำว่ามามาไปไปอันนี้อัศเจรี
อัจเจรี
หมายคำถามปรัชนี
ปรัชนีแต่ภาษาอังกฤษเรียกว่า question mark
question mark
หนูพูด
ไม้ไต่
ไม้ไต่คู่
ตัวกา ตัวอะไรลูกนี้ในชื่อหนูมี
เออ
บนยอผู้หญิง ตัวกา
กระลัน
กาลันถูกต้องไม้
ไม้
ไม้อะไรในชื่อหนูก็มี
เอิม
ไม้หันอะไรลูก
ไม้หันอากาศ
ไม้หันอากาศ อันนี้คือหมายบวกลบคูณหารสังเกตดูบวกจะคล้ายๆกันกับไม้จัตวาคล้ายๆกันนะ
แต่ว่าใหญ่กว่า
จะใหญ่กว่าอยู่บวกลบ อันนี้คูณจะเป็นเหมือน x เลย หารจะเป็นเครื่องหมายลบมีจุดข้างบนจุดข้างล่างนั่นเอง อันนี้เลขหนึ่งไทยสองไทยสามไทย
หนูเคยหนู
เลขเก้าเลขศูนย์
หนูเคยเรียนบวกคูณแต่ว่าหา